ดาบแสง นี่โคตรเท่เลยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูรีวิวนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ intro มา เอาละฮะก็กล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับทุกคนและในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูรีวิวธาตุที่มีชื่อว่าหยินกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูรีวิวกันเลยนะครับ Let's go หยินก็จะเป็นธาตุใหม่นะครับ ทุกคนก็คือว่าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับ อาจจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือว่าธุระอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมนะครับได้มารีวิวหยินให้ทุกคนช้านะครับ นี่นะครับทุกคนก็คือว่าหยินนะครับก็จะเป็นธาตุอีกธาตุหนึ่งนะครับ ที่มาพร้อมหยางนะครับ หยินก็คือดวงจันทร์นะครับ เปรียบเสมือนตัวแทนของดวงจันทร์ แล้วก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับหยางเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนหยินนะครับก็จะเป็นตัวแทนของดวงจันทร์นะครับ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
ไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันเซรั่มมูนนะครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับนารูโตะเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็เป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะครับ ห้าบาทสิบบาทนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าอิงตามในอนิเมะแล้วนะครับ หยินนะครับก็จะเป็นตัวแทนของซาสึเกะนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ หยินก็คือซาสึเกะ หยางก็คือนารูโตะนั่นเองนะครับ ก็เปรียบเสมือนดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะครับ ทุกคนที่ผมบอกไปก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ฟังผมแพร่มกันมานานนะครับ เราก็จะมารู้จักในเรื่องของ skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ skill ของหยินนะครับ skill แรกนะครับ ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่น แล้วก็ cooldown สิบเก้า วินะครับ skill ที่สองใช้อยู่ที่จักระ หนึ่งหมื่นแปดพัน cooldown ยี่สิบห้า วิ skill ที่สามใช้จักระ แปดพัน แล้วก็ cooldown สิบหก วินะครับ skill ที่สี่นะครับใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน แล้วก็ cooldown สามสิบ วินะครับ skill ที่ห้านะครับ skill ที่ห้าจะใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน cooldown ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ ใช้จักระ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ cooldown ยี่สิบหก วิเหมือนกันนะครับ เอาละครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาดูรีวิว skill ของมันกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ skill แรกก็จะเป็นการเรียกดาบออกมาจากมิติแบบนี้เลยนะครับแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ผมว่ามันแรงมากเลยนะครับทุกคนมันแบบฮิตมันเยอะมากเลยครับแล้วก็มันสามารถตีเป็นหมู่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ผมว่ามันก็ยัง cooldown เร็วอีกนะครับ skill แรกนี่นะครับยังพูดไม่ทำจบเลยก็สามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนดูครับฮิตละ สองพัน นะครับนี่ขนาดยังไม่เปิดโหมดเลยนะครับทุกคน ต่อมาเราก็มาดู skill ที่สองกันนะครับ skill ที่สองก็เป็นการเรียกดาบออกมาจากมิติเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า skill นี้ก็จะ cooldown ช้านิดนึงนะครับ เรามาดู skill แรกกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนโคตรเท่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ skill สามให้ทุกคนดูก่อนเลยนะครับก่อนที่ skill สองมันจะ reset นะครับ skill ที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรียกดาบอันใหญ่ๆลงมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นดาบแสงนะครับทุกคน ผมว่ามันมีกลิ่นอายของ Black Clover นะครับที่ว่ามันจะเป็นจักรพรรดิรุ่นแรกก็คือใช้พลังแห่งแสงนะครับ เป็นการใช้ดาบแสงเพื่อปราบปีศาจ skill T นะครับ skill ที่สองเนี่ยครับจะเป็นการเรียกดาบใหญ่ออกมาจากมิติสามอันนะครับ แล้วก็มาดู skill ที่สี่กันนะครับ skill ที่สี่ก็จะเป็นการถือดาบแสงแล้วก็ ลงมาฟาดศัตรูแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ skill skill ที่ห้านะครับ skill ที่ห้านะครับทุกคนอันนี้ skill ที่ห้าก็จะเป็นการฟันดาบแสงรัวๆนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ skill สุดท้ายก็จะเป็นการถือดาบคู่แบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเป็นดาบแสงนะครับทุกคน โดยรวมแล้ว skill ก็จะคล้ายๆกับหยางเลยนะครับแค่มันมีบาง skill นะครับที่อาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าแต่หยางนะครับเขาสามารถลวงตาได้แต่หยินไม่สามารถลวงตาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเรียง skill ให้ทุกคนดูทั้งหก skill กันเลยนะครับ นี่นะครับ skill แรกนะครับเป็นดาบแสงแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็เรียกดาบออกมาจากมิตินะครับสามเล่มนะครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับก็จะเป็นเรียกดาบจากมิติเหมือนกันนะครับแต่เป็นเล่มเดียวนะครับแล้วก็เออ จะ skill ที่สามจะเป็น skill เดี่ยวนะครับไม่ใช่ skill หมู่ แล้วก็ skill F นะครับเป็นการถือดาบแสงแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูนะครับ skill ที่ห้านะครับ skill ที่ห้าเป็นการฟันดาบแสงเป็นออร่าไปหาศัตรูนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับฟันรัวๆปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะยังไม่หนำใจนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับวนไปยาวๆนะครับ skill แรกครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วย skill ที่สองนะครับ แล้วก็ต่อด้วย skill ที่สามนะครับ นี่ skill ที่สี่ครับ ผมชอบมากเลยครับ นี่กระโดดฟันครับ แล้วก็ยังกระโดดขึ้นฟ้าเพื่อหลบศัตรูได้อีกนะครับ เพื่อกันศัตรูเขาเคาน์เตอร์เรานะครับ ทุกคน แล้วก็ skill ที่ห้านะครับ เป็นดาบแสงนะครับ เอ่อ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ นี่เลยนะครับ มันก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ ทุกคน ก็สามารถฟันโดนศัตรูอยู่นะครับ เพราะว่า skill มันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปรีวิวหยินก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ